พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เมื่อพระชนมายุ สิบแปด พรรษาได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ในวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยมีพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับสั่งถามทันตแพทย์ประจำพระองค์หลังจากได้รับถวายการรักษาพระทนว่าหากเป็นชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลจะมีทันตแพทย์ไปให้บริการรักษาหรือไม่ การจะให้ราษฎรที่ยากจนที่มีปัญหาเรื่องฟันหยุดการทำนาทำไร่เดินทางไปหาหมอนั้นเป็นสิ่งที่ยากยิ่งในทางตรงกันข้ามหากเป็นการให้บริการเคลื่อนที่ไปสู่ประชาชนก็จะเป็นการแก้ปัญหาได้ทางหนึ่ง ด้วยพระราชดำรัสในครั้งนั้นจึงเป็นที่มาในการจัดตั้งหน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นและได้พระราชทานรถยนต์ทำฟันเคลื่อนที่ให้จำนวนหนึ่งคัน หน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเริ่มออกปฏิบัติงานให้บริการทันตกรรมเคลื่อนที่เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ให้บริการแก่ประชาชนผู้ยากไร้และด้อยโอกาสมาถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า สี่สิบเจ็ด ปี มูลนิธิอนันทมหิดล แผนกทันตแพทยศาสตร์ เพื่อให้เกิดการพัฒนาด้านต่างๆให้ทัดเทียมอารยประเทศในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งทุนการศึกษาสนับสนุนให้ผู้มีความรู้ความสามารถด้านต่างๆไปศึกษายังต่างประเทศเพื่อจะได้นำความรู้เทคโนโลยีกลับมาพัฒนาประเทศไทย พระราชทานนามทุนว่าทุนอนันทมหิดล แผนกทันตแพทยศาสตร์ได้รับพระราชทานทุนอนันทมหิดลเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สำหรับด้านทันตแพทยศาสตร์ทรงรับสั่งแก่ทันตแพทย์ประจำพระองค์ว่าการศึกษาวิจัยเป็นเรื่องสำคัญ ทันตแพทย์ควรมีความหลากหลายไม่ใช่สนใจรักษาอย่างเดียวแต่ต้องสนใจงานวิจัยรวมทั้งงานประดิษฐ์คิดค้นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆขึ้นมาใช้เอง ซึ่งเป็นที่มาของการจัดตั้งมูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์ขึ้นในหน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อศึกษาวิจัยพัฒนาด้านทันตกรรมและนำผลที่ได้ไปผลิตเพื่อป้องกัน รักษา ฟื้นฟู โรคทางทันตกรรมแก่ประชาชน โดยมีพันธกิจที่สำคัญคือ หนึ่ง เผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีต่อพสกนิกรด้านทันตสาธารณสุข สอง วิจัยและพัฒนาด้านทันตกรรมเพื่อให้ได้นวัตกรรมที่มีคุณภาพเป็นไปตามมาตรฐานสากลเพื่อนำไปป้องกัน รักษา ฟื้นฟู จากโรคทางทันตกรรมยังมีประสิทธิผล สาม สนับสนุนการบริการด้านทันตสาธารณสุขของหน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและร่วมกับภาคีเครือข่ายโดยใช้นวัตกรรมที่ผลิตขึ้นเองภายในประเทศ สี่ การพัฒนาองค์กรเพื่อให้มีศักยภาพในการผลิตนวัตกรรมอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน สำหรับการวิจัยและพัฒนาในระยะแรกของการดำเนินงาน มูลนิธิมุ่งวิจัยและพัฒนาเพื่อแก้ปัญหาให้กับผู้สูงอายุที่มีปัญหาโรคในช่องปากซึ่งมีอยู่หลายโรคหนึ่งในนั้นคือโรคมะเร็งช่องปากโรคนี้เป็นอันตรายถึงกับเสียชีวิตหากเป็นแล้วจะทำให้ผู้ป่วยทุกข์ทรมานมากรับประทานอาหารไม่ได้ต้องให้อาหารทางสายยาง และมีความเสี่ยงจากการติดเชื้อ อีกทั้งมีความเจ็บปวดเวลาสอดท่ออาหารเข้าไปในลำคอ มูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์จึงได้ร่วมมือกับทุนมูลนิธิอนันทมหิดลสาขาทันตแพทยศาสตร์โดยมีทันตแพทย์ที่ได้รับพระราชทานทุนอนันทมหิดล คือ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดอกเตอร์อรุณวรรณ หลำอุบลและผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงดอกเตอร์ดุลยพรตราชูธรรม ซึ่งสำเร็จการศึกษาจากประเทศสหรัฐอเมริกาในสาขาโรคมะเร็งในช่องปากและสาขาวิชาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ได้มาทำการวิจัยและพัฒนาเพื่อแก้ปัญหาโรคดังกล่าวทำให้เกิดโครงการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมอาหารสำหรับผู้ป่วยมะเร็งในช่องปากขึ้น ผลสำเร็จจากโครงการนี้ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์อาหารที่ทำให้ผู้ป่วยสามารถรับประทานได้ไม่ต้องใส่ท่อนำส่งอาหารในลำคอ เรียกนวัตกรรมอาหารนี้ว่าเจลลี่โภชนา และยังได้พัฒนาต่อโดยเติมสารต้านมะเร็งในช่องปากลงในอาหารโครงการย่อยที่สองทำให้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นเพราะจะช่วยให้ผู้ป่วยมีโอกาสหายจากโรคได้อีกปัญหาหนึ่งของผู้สูงอายุและผู้ที่เป็นมะเร็งช่องปากที่ต้องรักษาโดยการฉายแสงจะทำให้ต่อมน้ำลายทำงานไม่ปกติมีภาวะปากแห้งน้ำลายน้อย นักวิจัยทั้งสองยังได้วิจัยและพัฒนาน้ำลายเทียมขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาผู้สูงอายุที่มีภาวะปากแห้งน้ำลายน้อยและผู้ได้รับผลกระทบจากการฉายรังสีรักษาเรียกนวัตกรรมนี้ว่าวุ้นชุ่มปาก นอกจากนั้นมูลนิธิได้ทำการวิจัยและพัฒนาเครื่องมือแพทย์เพื่อแก้ปัญหาฟันผุรากฟันผุทำให้ได้นวัตกรรมสารผนึกหลุมร่องฟันชนิดเรซิน และนวัตกรรมฟลูออไรด์วานิชป้องกันฟันผุขึ้นมาผลิตเป็นครั้งแรกในประเทศไทยด้วย
สำหรับที่มาของอาคารปฏิบัติการหน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็โรงงานที่ใช้ในการติดตั้งเครื่องจักรและผลิตนะครับ เกิดจากที่ปัญหาของกระบวนการวิจัยและพัฒนาของมูลนิธิทันตนวัตกรรมในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราผลิต เอ่อเราทำวิจัยและพัฒนาแล้วเนี่ยเราจะผลิตต้นแบบออกมาเพื่อทดลองทดสอบนะครับ ก่อนที่มูลนิธิจะย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ยอยู่ที่ทันตจุฬาคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เราก็จะไปใช้ห้องแลบของมหาวิทยาลัยอื่นๆก็ไปเข้าคิวเพื่อที่จะผลิตในระดับเล็กแล้วไปทดสอบปัญหานี้เป็นปัญหาสำคัญเพราะว่าจะทำให้นวัตกรรมเนี่ยไม่สามารถที่จะนำไปสู่ประชาชนได้นะครับด้วยปัญหานี้เนี่ยในฐานะเลขาธิการมูลนิธิก็เลยนำเสนอปัญหานี้ต่อคณะกรรมการมูลนิธินะครับขอที่จะจัดหา Facility เพื่อที่จะผลิต นะครับนวัตกรรมต้นแบบพร้อมกับกระบวนการทดลองทดสอบ ผลิตภัณฑ์ให้ได้นะครับก็เขียนโครงการขึ้นไป คณะกรรมการมูลนิธิก็เห็นชอบแล้วก็ ของงบประมาณแผ่นดินนะครับก็เราได้อาคารเรียกว่าอาคารปฏิบัติการหน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็มีอาคารที่ติดตั้งเครื่องจักรนะครับสำหรับผลิตนวัตกรรมแต่สำหรับเครื่องจักรอุปกรณ์ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งพระราชทานพระทรัพย์ส่วนพระองค์นะครับแล้วก็มีผู้สมทบทุนบริจาคสมทบด้วยรวมเป็นเงินสามร้อยล้านบาทนะครับเพื่อที่จะซื้อเครื่องจักรอุปกรณ์สำหรับผลิตเครื่องจักรในอาคารปฏิบัติการนี้นะครับจะมีอยู่หลายส่วนนะครับเครื่องจักรตัวสำคัญสำคัญก็คือเขาเรียกว่าเครื่องจักรผลิตอาหารที่มีการฆ่าเชื้อแบบ ยู เอช ที นะครับ แล้วก็มีเครื่องจักรบรรจุภัณฑ์ที่เรียกว่า Form Fill and Seal นะครับแล้วก็เครื่องจักรที่ใช้ในการสนับสนุนกระบวนการผลิตทั้งหลายเขาเรียกว่า Utility นะครับมีเครื่องจักรผลิตน้ำดื่มที่เรียกว่า Reverse Osmosis นะครับ อาร์ โอ เครื่องผลิต Steam นะครับที่เรียกว่า Boiler เครื่องผลิตน้ำเย็นไว้ควบคุมอุณหภูมิที่เรียกว่า Chiller นะครับแล้วก็ระบบบำบัดน้ำเสียนะครับอันนี้คือเครื่องจักรหลักๆที่ใช้ในกระบวนการผลิต หลังจากนั้นก็มาทำมาตรฐานที่เรียกว่า ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน มาตรฐาน ทางอาหารทางการแพทย์ เอช เอ ซี ซี พี จี เอ็ม พี นะครับ ปัจจุบันมูลนิธิได้รับการรับรองมาตรฐานทั้งสามอย่างนี้จาก ทูฟนอร์ท ของเยอรมัน นี่คือโรงงานผลิตนวัตกรรมอาหารสำหรับผู้ป่วยมะเร็งช่องปาก และนวัตกรรมน้ำลายเทียมชนิดเจลหรือวุ้นชุ่มปากนะครับ แห่งแรกในประเทศไทย
ในการผลิตผลิตภัณฑ์อาหารทางการแพทย์ของมูลนิธินั้น มูลนิธิได้มีการควบคุมมาตรฐานการผลิตเพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่ได้มีความปลอดภัย เริ่มตั้งแต่ส่วนผสม บรรจุภัณฑ์ กระบวนการ และสารเคมีที่ใช้ต่างๆ ตามข้อกำหนดของระบบมาตรฐานที่ใช้อ้างอิง โดยนวัตกรรมอาหารทางการแพทย์ มูลนิธิใช้ข้อกำหนดของมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ เวอร์ชัน สองพันห้า และข้อกำหนดตามหลักเกณฑ์ และวิธีการที่ดีในการผลิต หรือ จี เอ็ม พี ประกอบกับการประเมินความเสี่ยงและจุดวิกฤตที่ต้องควบคุมในกระบวนการผลิตที่เรียกว่า เอช เอ ซี ซี พี เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ที่ได้รับผลิตภัณฑ์ไปสามารถนำไปใช้ได้อย่างมั่นใจในความปลอดภัย สำหรับการผลิตเครื่องมือแพทย์ ระบบมาตรฐานที่ใช้ควบคุมกระบวนการผลิตคือ ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า เวอร์ชัน สองพันสิบหก ซึ่งครอบคลุมกระบวนการตั้งแต่การออกแบบ พัฒนาผลิตภัณฑ์ การนำเข้าวัตถุดิบ การผลิต การส่งต่อผลิตภัณฑ์ไปสู่ผู้บริโภค โดยจะทำการผลิตในห้องแบบปลอดเชื้อ หรือ Clean Room ตามข้อกำหนดของ ไอ เอส โอ หนึ่งสี่หกสี่สี่ เวอร์ชัน สองพันสิบห้า งานด้านประกันคุณภาพจะเกี่ยวเนื่องกับทุกกิจกรรม ตั้งแต่กระบวนการรับเข้าวัตถุดิบ บรรจุภัณฑ์ สารเคมี กระบวนการผลิต และผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป รวมถึงการควบคุมสภาพแวดล้อมในสถานที่ผลิตให้เป็นไปตามมาตรฐาน แผนกประกันคุณภาพจะดำเนินการตรวจสอบทางด้านกายภาพ เคมี และชีวภาพตามข้อกำหนดที่ใช้อ้างอิง กระบวนการผลิตอาหารทางการแพทย์จะเริ่มด้วยการเตรียมความพร้อมของระบบสนับสนุน การผสมวัตถุดิบลงในถังผสมของระบบ ยู เอช ที ตามสูตร และเมื่อผ่านการตรวจสอบคุณภาพ จะนำส่งไปยังเครื่อง Homogenizer เพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์มีความเนียนละเอียดมากขึ้น ก่อนจะส่งผ่านไปฆ่าเชื้อด้วยความร้อนตามกระบวนการ ยู เอช ที หลังจากนั้นผลิตภัณฑ์จะถูกเก็บไว้ในถังเก็บที่มีการควบคุมอุณหภูมิแบบปลอดเชื้อหรือ Aseptic Tank ก่อนจะส่งผลิตภัณฑ์มาที่เครื่องบรรจุด้วยระบบ Aseptic Machine แบบ Form Fill and Seal เครื่องจะทำการขึ้นรูปถ้วย บรรจุ และปิดฝาผลิตภัณฑ์ด้วยระบบอัตโนมัติที่ไม่มีคนเข้าไปสัมผัส ก่อนจะส่งผ่านมาที่เครื่องจัดเรียงบรรจุภัณฑ์ภายนอก ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ที่มูลนิธิได้แจกจ่ายให้ประชาชนนั้นจะมีนวัตกรรมอาหารสำหรับผู้ป่วยมะเร็งช่องปากที่เรียกว่าเจลลี่โภชนาและนวัตกรรมน้ำลายเทียมชนิดเจลที่เรียกว่าวุ้นชุ่มปากซึ่งมูลนิธิจะทำการกระจายผลิตภัณฑ์ไปสู่สาธารณชนได้อย่างทั่วถึงตามแผนทันตสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุประเทศไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติเมื่อวันที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อช่วยแก้ปัญหาสุขภาพช่องปากผู้สูงอายุกว่า สิบ ล้านคนทั่วประเทศ ผลจากการเกิดนวัตกรรมต่างๆเหล่านี้นับเป็นการพัฒนาการผลิตด้านทันตกรรมของไทยให้ทัดเทียมอารยประเทศเกิดการผลิตขึ้นเองภายในประเทศไทยทำให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ตามพระราชปณิธานและบรรลุพระปฐมบรมราชโองการที่ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามอย่างสมบูรณ์
ปากแห้ง แล้วก็คอ คอข้างในเนี่ย แห้งมากทำให้การทานอาหารเนี่ยลำบาก
พี่สาวเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็มีปัญหาเรื่องหัวใจ แล้วก็ แกจะมีปัญหาในการขบเคี้ยวอาหารกรามไม่เท่ากัน
คือเลือดอะค่ะมันก็ออกมาตามสายอาหารที่ที่เขาใส่เข้าไปเพราะว่าพอเขาดิ้นนะคะมันก็จะไปทิ่มในลำไส้แล้วก็ ทำให้เกิดเป็นแผลข้างใน
เรื่องก็นึกในใจว่า ท่านเนี่ย ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประชาชนเลยนั่นก็ไม่คิดเลยว่าแม้กระทั่งยา ท่านก็ยังจะคิดช่วยประชาชน
จากการที่เคยกินได้น้อยก็จะทำให้อยากกินอาหารได้เพิ่มขึ้นมากขึ้น แล้วก็จะเน้นตัวก็จะทานเจลลี่ตัวนี้
นอกจากแค่เรื่องอาหาร ที่สามารถให้ทางทางปากได้เนี่ย คืออาการทางจิตใจของคนป่วยที่ดีขึ้นนะคะ ทำให้ร่างกายเขา หายหายป่วยเร็วขึ้นจริงๆ
ซาบซึ้งมากเลยคือท่านรู้สึกถึงความเจ็บปวด ของคนอื่น ท่านเห็นใจท่านทำได้ท่านทำให้ทันที
ขอท่านได้โปรดใช้อะไรข้าพเจ้าบ้าง ข้าพเจ้ายินดีรับใช้ จนสุดชีวิตเลย
ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ หาที่สุดไม่ได้
คนป่วยทุกคนถ้าถ้าได้เจออาหารนี้จะช่วยช่วยเขาได้มากเลย
ขอให้ท่าน อย่าได้ทรงกังวล ประชาชนทุกคน จะรักท่านตลอดไปค่ะ